เรียนถามทางคุณกันนวีดีกว่าเรียนอยากรู้จริงๆทำไมฮุนเซนเขาเกิดอะไรชีวิตนี้เขาเอะอะเอะอะก็จะฟ้องศาลโลกจะลากลงไปศาลโลกก็เพราะศาลโลกคนไทยได้ยินคำนี้ก็แยะแยงเพราะเราสูญเสียเขาพระวิหารไปไม่ต้องมาพูดเรื่องศาลโลกไม่คุยไม่ขึ้นด้วยเรียนอยากรู้ค่ะศาลโลกมีความหมายอะไรกับฮุนเซนสร้างผลกระทบอะไรให้กับคนไทยไหมถ้าเกิดเรากำลังมีปฏิปักษ์กับคำว่าศาลโลก
ถ้า ไอ ซี เจ นะครับ International Criminal Court of Justice เนี่ยก็คือศาลโลกที่เราแปลๆกันเนี่ยก็คือสิ่งที่เราเสียเขาพระวิหารไป จริงๆมันก็ต้องเป็นการที่เรายอมรับในอำนาจเขตอำนาจศาลโลกถึงที่จะสามารถเข้าไปได้ แต่ประเทศไทยประกาศชัดเจนนะครับว่าเราจะไม่เข้าไป ไอ ซี เจ แต่มีทางหนึ่งที่เราสามารถขึ้นได้ณปัจจุบันนี้ แต่ผมก็ยังไม่เห็นมีความพยายามของฝ่ายบริหารคือ ไอ ซี ซี International Criminal Court ก็คือ ศาลอาญาระหว่างประเทศ ซึ่งจริงๆเราทำได้เพราะมันเป็นประเด็นปัญหาระหว่างคนต่อคน ไอ ซี เจ เนี่ยจะเป็นรัฐต่อรัฐ ถ้ารัฐไทยถ้ารัฐเราสองรัฐเนี่ยตกลงปรงใจกันจะขึ้น ไอ ซี เจ กลับไป แต่ ไอ ซี ซี ก็จะเป็นถ้าผมได้รับผลกระทบ ผมก็สามารถที่ไปฟ้องคนที่ทำฝั่งนู้นได้ แล้วมีฐานในเรื่องเกี่ยวกับการกระทำสี่อย่างด้วยกันเดี๋ยวจะพูดไปมันจะยาวเหมือนกันเลคเชอร์นะไม่ควรจะพูด
ค่ะไม่เป็นไร
แต่จริงๆสามารถทำได้ในเรื่องเกี่ยวกับว่าถ้าเขาเป็นเขาเป็นเขาเป็นคนที่เป็นอาชญากรท่านสงคราม
ก็เนี่ยเราก็ทำได้แล้วไม่ใช่เหรอทำไมเราไม่มีใครทำล่ะ
ทำได้แล้วทำไมถึงไม่ทำ
ฟ้องซะเลยจับฮุนเซนฮุนวาเน็ตขึ้นศาลโลกเลยนี่อาชญากรนะคะเนี่ยขาขาดไปแปดเจ็ดแปดข้างก็เพราะอีกสองคนนี่ล่ะค่ะอย่างเงี้ย
แต่ว่าฮะ ฮะ หลายครั้งผมว่ากังวล
มันมันยิงประชาชนใช่ไหมโดยไม่ไม่มีอาวุธใช่
ฮะ
เอ
ครับ
ไหมโดยโดยรู้ตัวนะ
การทำไม่ได้
อ
ยิงทัดยิงโรงพยาบาลยิงสถานไอ้
สัดส่วนฮะ ครับ ครับ
วิหารอะไรต่างๆเนี่ย
ครับครับ
ชัดเจนว่าขึ้นได้แต่คุยแล้วไม่
ทำได้ฮะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ